สวัสดีครับ สวัสดี FC เครื่องเสียงกลางแจ้ง และ FC โต้งพาเวอร์ซาวด์ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยว พาไปรีวิว เครื่องเสียงของอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับเมื่อวาน ไม่ได้ไปนะครับเมื่อวานติดงานขาวดำนะครับ บอกให้อาจารย์ตั้งรออาจารย์แอบเก็บเครื่องก่อนนะครับ วันนี้ผมนะครับแอบไปนะครับไม่ได้บอกแกนะครับเดี๋ยว ไปรอดูนะครับว่าแกอยู่บ้านหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปรอชมนะครับ โอ้บอกติดสวยติดเขมรติดลาว นะครับเดี๋ยวไปรอชมนะครับว่าแกอยู่บ้านหรือเปล่านะครับ รอลุ้นนะครับว่าแกจะอยู่บ้านไหมนะครับ อันนี้มาสดๆร้อนๆนะครับ มาเซอร์ไพรส์แกนะครับ
บ้านนี้ก็ไม่ใช่ผี
เดี๋ยวรอชมนะครับว่าเป็นอาจารย์ท่านไหนนะครับ โอ้เมื่อวานนี้บอกให้แก รอให้ผมมาก่อนนี่แกค่อยเก็บ แกเก็บก่อนนี่ นั่นนะครับ โอ้ อยู่ไหมเนาะ นี่ก็อยู่แถวบ้านผมครับมาถ่ายได้นะครับ ถ้าไกลกว่านี้ก็ไม่ไปนะครับ แหมอยู่ปะเนาะ โอ้นี่ครับทีมงานแกครับ ทีมงานแกยังอยู่นะครับบ้านข้างๆ นี่แกอยู่ไหมนี่ โอ้ เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
ตู้
เห็นแต่ตู้ครับยังไม่เห็นเจ้าตัวครับ
มันไปเล่นตะกร้อบ่
โอ้ เดี๋ยวให้อาจารย์โต้งโทรหาครับไม่อยู่ไหนครับ เดี๋ยวขอลงไปรีวิวตู้ให้ดูก่อนครับว่าเป็นตู้สุดไหน อ๋อครับมา แล้วเอาเลยครับถึงแล้วครับ นี่ครับเป็นบ้านของอาจารย์เป๊กนะครับหรือ รู้จักกันในนามนะครับเป๊กซาวนะครับ โอ้ อยู่ไม่นอกครับนี่ เดี๋ยวขอไปถามดูก่อนครับ โอ้ อายครับ อยู่บ้านมานอกครับ โอ้ไม่เห็นครับ ไม่เห็นเจ้าตัวครับ ไม่รู้ว่าไปเล่นตะกร้อหรือเปล่านะครับ เอาครับเดี๋ยวรีวิวตู้ก่อน นะครับโอ้ W80 ครับโอ้ นี่ครับ เป๊ก W80 นี่คือโรงงานนะครับของพี่เป๊กนะครับหรือรู้จักกันในนามเป๊กซาวนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ นะครับ นี่ก็เป็นแกก็ ขึ้นงานใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าแกไม่อยู่บ้านนะครับหรือเป็นงานแก้จากตู้อื่น เดี๋ยวรอถามเจ้าตัวนะครับตอนเจ้าตัวมานะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าเจ้าตัวไปอยู่ที่ไหนนะครับ
แอบดูตู้แล้วกันครับ
ตอนนี้ก็มาแอบดูนะครับมาแอบชม โอ้โรงงานแกครับตอนนี้ โอ้ โอ้ผมไม่รู้ราคาเลยนี่แกไม่อยู่นี่จะรีวิวยังไงนี่
ไปได้4,000
โอ้นี่ก็เสียงกลางนะครับ เสียงกลางนี่1 คูณ 1บ่นี่
ขึ้นมา
1 คูณ 1
โหลด
ปากโหลดด้วย โอ้เบา หลบฝนครับ เพจหลังหลบฝน ที่เขาเรียกกันนะครับ โอ้นี่ครับงาน W ท่านใดสนใจสั่งได้นะครับ W80 by เป๊กซาวนะครับ อันนี้มันเขตอำเภออย่างฮะ อันนี้มันเขตอำเภอศรีณรงค์นะครับอยู่ในเขตอำเภอศรีณรงค์จังหวัดสุรินทร์ บ้านหนองว่านะครับ โอ้ นี่ป้ายโลโก้เขานี่อยู่ไหนนี่ โอ้ฉีกหมดแล้วนี่เปียกฝนนี่ โอ้ไปไหนเนาะนี่ รถเขาไม่อยู่ป่ะ อ๋อรถก็อยู่ครับ นู่นครับรถก็อยู่นะครับแต่เจ้าตัวไม่อยู่นะครับ โอ้ยอาจารย์นี่พลาดแล้วนี่ ผมอุตส่าห์มาถ่ายทำถึงบ้านเนี่ยอาจารย์ไม่อยู่นี่ เอาเป็นว่านะครับก็ประมาณนี้นะครับ W ก็ ไม่ทราบราคานะครับ ก็ทราบแค่รุ่นนะครับ
ไปได้4,000ครับ
W80
ไปได้4,000ครับ
โอ้ใบละ 4,000 บ่
ไปได้4,000ครับ
โอ้ใบละ 4,000
กูจับตามนี้เลยครับ
โอ้
เป็นรีวิวใหม่เลยตัวนี้
เจ้าของไม่อยู่ครับทางต้องถือรีวิวเองเลยครับวันนี้
หูจับพลาสติก
โอ้หูจับเอ้าเบิ่งหูจับกัน
ประมาณนี้ครับ นี่หูจับพลาสติกแข็งแรงครับตัวนี้
ขอบเหล็กวะนี่
ขอบเหล็กงานขอบเหล็ก
งานขอบเหล็กตะแกรงปั๊ม
ตะแกรงปั๊มพับ
โอ้อย่างสวยครับสวยสวย
ข้อมูล 80
คลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับทีมงานรีวิวนะครับ EP 2แต่ว่าเจ้าตัวไม่อยู่นะครับ
ตัวกลาง
โอ้
รีวิวตัวกลาง
เดี๋ยวรีวิวตู้กลางให้พร้อมเลยครับ
ตัวกลางก็เป็นตู้ปากโหลดครับ
ตู้ปากโหลด
ปากโหลด 1x1 นะครับ
1 คูณ 1
จับก็2ตัวครับแข็งแรงมาตรฐาน
โอ้โหจับข้างละ2 ตัวเลยบ่
มาตรฐาน นี่
หูจับข้างละ2ตัวเลยใช่ไหมนี่
ข้างละ2ตัวหูจับพลาสติกด้วย
โอ้ งานขอบเหล็กด้วย
หูจับนี่แพงนี่หูจับนี่
แพงกว่าหูจับนี้
หูจับนี่แพงกว่าหูจับเหล็กธรรมดานะ
โอ้
รุ่นเตะตะกร้ออยู่ในตอน
โอ้เหมือนได้ยินเสียงครับแต่ตะกร้ออยู่ฝั่งนู้นครับ เจ้าตัวไม่รู้เลยครับนี่ผมมาเซอร์ไพรส์นี่แกไม่อยู่นี่ เมื่อวานผมให้แก ตั้งเครื่องเสียงรอนี่แกแอบเก็บก่อนนี่ครับเก็บมาไว้นี่เลยนี่เมื่อวานตั้งตรงนู้นครับเมื่อวานหน้าบ้านนี่
นี่ครับของผลิตตู้
โอ้นี่ครับฐานผลิตแกนะครับ ก็พอมีงานทำกับเขาเรื่อยๆนะครับ
แล้วก็
โอ้นี่ครับเป็น W หลักๆนะครับของอำเภอศรีนรงค์เลยนะครับนี่ ส่วนมากจะลงที่ประเทศลาวนะครับเยอะเยอะมากครับเจ้านี้ประเทศลาว กับฝั่งภาคนะฮะภาคเหนือบ่ ภาคเหนือนี่เยอะครับแกสั่งของแกลงไปนี่ครับ W โอ้ถ้าแกอยู่นี่ให้แกเปิดเพลงให้ฟังแล้วครับนี่แกไม่อยู่ พลาดครับพลาดพลาด โอ้ โทรหาแกไม่ติดป่ะ
ตัวหาโทรศัพท์อยู่นี่ยืนเต็มกลับบ้านอยู่บ้าน
<laughs> เอาแล้ว ให้ทีมงานไปตามมานี่ โอ้ยังไงเนาะนี่ ว่าอยากฟังเพลงสักหนึ่งผลงานเพลงโอ้ไม่อยู่ นี่ร่องรอยยังอยู่เลยนี่ ร่องรอยกินน้ำยังอยู่เลยนี่
ของ
<laughs>
ไป
โอ้ยขาดแล้วอาจารย์เป๊ก
บายช่าง
โอ้นี่ครับใครสนใจสั่งได้นะครับนี่ ชุดเล็กชุดใหญ่นี่
ดูน็อตครับดูน็อตครับ
โอ้นี่
เป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับ ไม่ใช่น็อต งอแฉกไขควงนะครับเป็นน็อตหกเหลี่ยมเลยทำมาตรฐานเลย ฟังพี่รัฐหรือเปล่า
<laughs>
ไม่น่าใช่
เฮ้ย พลาดแล้วครับพลาดแล้วอาจารย์
อยู่ห้องโค้งเนี่ย
เอ้ผมวันนี้ผมต้องคุยกับแกให้ได้นะครับนี่เมื่อวานแกดีผมนี่เดี๋ยวผมจะให้ทีมงานไปตามแกมาคุยนี่ เอ้าเดี๋ยวอาจารย์ต้องเรียกทีมงานไปตามอาจารย์เป๊กให้หน่อยครับ โอ้ใส่เสื้อรับทำตะแกรง
โอ้
ยี่เนาะ
ยอดนะนี่ที่อันนี้ต้องไป
เอ้าอาจารย์เติ้ลสวัสดีครับ
เก็บ
เอ้า
เนี่ย
อาจารย์นัท
ต้องไปเก็บช่างเลย
โอ้วันนี้มาบุกคลังอาจารย์เป๊กอาจารย์เป๊กไม่อยู่นะครับวันนี้
ชัก
โอ้เดี๋ยวให้ทีมงานไปตามอาจารย์มาครับ วันนี้ไม่ยอมนะครับวันนี้
ของอยู่นี่ไอเทค
ต้องได้คุยกับแกนะครับเมื่อวานนี้ผมเมื่อวาน โอ้เดี๋ยวถามทีมงานช่างเป๊กก่อน อาจารย์เป๊กไปไหนนี่
ไปเตะตะกร้อครับ
โอ้เตะตะกร้อบ่อาจารย์ไปตามให้หน่อยวะ
ครับครับครับ
เดี๋ยวอุตส่าห์รีวิวเลย
โอ้
จะลองอ่ะ
โสดด้วยครับนี่อาจารย์โสดด้วยนี่
ฮะ
โสดไหมนี่อาจารย์
สด
โสดบ่
อืม
โอ้
แต่ได้ไม่เคยแห้งสักที
อาจารย์เอาไปไหนนี่ไฟฉายนี่
ฮะ
เอาไปไหนนี่
ยากยาก
<laughs> นะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวรอชมตอนอาจารย์เป๊กมานะครับเดี๋ยว ทีมงานกำลังไปตามอยู่นะครับตอนนี้ มาแล้วครับอาจารย์เป๊กมาแล้วครับ นี่ครับเจ้าตัวครับเมื่อวานนี้ผมเมื่อวานบอกให้ตั้งเครื่องรอครับ มาแล้วครับ เอ้าไอ้สวัสดีครับ โอ้
ไอ้เก็บตัวอ้าวผมไปทำงานเลย
ผมว่าสิมานี่ เก็บเครื่องนี้ผมนี่ <laughs>
ไปทางไหนเนี่ย
ตัวนี้ก็รู้เรื่องมากนะบอก
เอาอาจารย์ใส่เสือกันบ่ครับ
นี่นะ
ใส่เสือกันบ่ครับ เอาเลยบ่
ไอ้อยู่บ่เนี่ย
เฮ้ยผมถ่ายแล้วนี่ผมถ่ายต้นแล้วนี่
เรียบร้อยแล้วเนี่ยเลยไอ้รีวิวต่อนี่
เดี๋ยวนะครับรออาจารย์ใส่เสื้อสักครู่หนึ่งนะครับ
รีวิวไปละ 5,000 6,000 หมดเลย
เดี๋ยววันนี้ผมต้องได้คุยกับอาจารย์นะครับเมื่อวานอาจารย์มีผมเมื่อวานนี่เก็บเครื่องเสียงนี่
กูรีวิวมือนึงไปละ4,000-5,000 หมดเลยเนี่ยธรรมดาเลย
เขามีช่องจริงเหรอ
มีครับอาจารย์มีแล้วครับ
เฮ้ยหล่อ หล่อเก้าต้น
ยังหรอเอารถ รอเก้า
เอาอาจารย์ครับแนะนำตัวอย่างเป็นทางการหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีชาวพี่น้องชาวเครื่องเสียงของเรานะครับ
<laughs> อาจารย์เหนื่อยนะครับตอนนี้เพิ่งเตะตะกร้อมานะครับเอาอาจารย์เดี๋ยวรีวิวให้ผมชมหน่อยครับ เมื่อสักครู่อาจารย์โต้งรีวิวให้ผมดูแล้วนี่อาจารย์ว่าใบละ 4,000
4,000 เลยป่ะใบละ4,000
อ้าวนี่เป็นสูตรไหนครับอาจารย์นี่
ตัวนี้จะเป็นตู้ W นะครับ
W80 ใช่ไหมครับ
W ครับแต่ว่าเอามาทำเป็น 80 นะครับ
อ๋อครับเป็น W เอามาทำเป็น80
ครับผม
โอ้ ขายไหมครับอาจารย์นี่4ใบนี่ขายไหมนี่
มึงต้องบอกอยู่
<laughs> อาจารย์เหนื่อยนะครับอาจารย์เหนื่อย ขายไหมครับ4ใบนี่
ตัวนี้เอาไว้ทดสอบให้ลูกค้าครับเวลาเข้ามา
โอ้ เอาไว้ให้ลูกค้ามาฟังอยู่บ้านใช่ไหมครับ
กลับบ้านได้ยังไงเลย
โอ้ทำวันนี้ผมขอฟังได้ไหมครับนี่
ได้ครับเคาะดู
<laughs> อาจารย์ว่าขอให้ฟังนะครับอี ไม่ยอมนะครับวันนี้นี่เมื่อวานผมไม่ได้ฟังนี่ ฟังสัก2ใบก็ได้ครับอาจารย์วันนี้
โอ้ย
เอ้ย
เหนื่อยเลย
ไหนวะน้องวันนี้
เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว
เมื่อยแล้ว โอ้เสียงดังครับอาจารย์เสียงดังหน่อยครับ
กลาง ทางโต๊ะยกช่วยหน่อย
เอาเมื่อกี้ได้ดูด้านข้างด้านหลังนะครับเดี๋ยว
จะดูว่าจะรีวิวเหมือน
มาชมด้านหน้านะครับ
จะดูว่ารีวิวเหมือนกันไหม จะดูราคาที่ผมตอบไปมันตรงกันไหม
โอ้เมื่อกี้อาจารย์ตอบไปราคาเท่าไหร่นะ
ตัวไหนตัวนี้เอ้ยไม่บอกหรอก
ตัวนี้ผมยังไม่ได้บอกราคาเลยเมื่อกี้นี่
เอาหรอเราจะ
เดี๋ยวเราจะตัวรีวิวนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับ แต่ผมเมื่อกี้ผมบอกว่าเป็นตู้ปากโหลดนะครับ
ไฟปั๊มครับฟิลเตอร์แท้
เอาอาจารย์เอาเลยครับตอนนี้เป็นเสียงกลางเลยครับอาจารย์มีชื่อไหมครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นเสียงกลาง 12 นิ้วนะครับปากโหลด
12 นิ้วปากโหลด
1x1 นะครับ
1x1
รุ่น PE 121นะครับผม
รุ่น PE 121นะครับตู้เปล่าใบเท่าไหร่ครับอาจารย์
ตู้เปล่าตัวนี้ราคาใบละ 3,000 นะครับ
ใบละ 3,000 นะครับเป็นงานขอบเหล็กใช่ไหมครับ
ครับงานขอบเหล็กทั
งานขอบ้เหล็ก
งใบครับ
เป็นไม้อัดภูเขาแท้
ครับผม
นะครับโอ้ถ้าปั๊มดอกแล้วครับเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
เริ่มต้นที่ 6,000 ครับ
ใบละ 6,000 ถ้าเป็นดอกตัวท็อปแบบตัวท็อปเลยเท่าไหร่ครับอาจารย์
6,500 ครับผม
6,500 นะครับ
ครับ
ตัวท็อปนี่เป็นดอกอะไรครับอาจารย์
6,500 ดอก BM 300 ครับ
BM 300แล้วนะครับ
แหลมเป็นคอม50คอม 50
โอ้ ขอบ50สเปคจัดเต็มเลยครับ
อันนี้ใบละ3,000
ตู้เปล่านะครับใบละ
ใบละ3,000
3,000 นะครับถ้าพร้อมดอกใบละ 6,500 ถึง 7,000 นะครับดอกตัวท็อป
แล้วถ้าเพิ่มน็อตให้มันเต็มต้องตกไปเท่าไหร่ครับ
นะครับ <laughs> อาจารย์ลืมใส่น็อตนี่ ต้องลดราคาให้ FC แล้วนี่ลืมใส่น็อตนี่
ถ้าเริ่มไปน็อตก็น็อตตัวละ5,000ครับ
ดู
อันนี้หยอกๆแซวๆกันเล่นครับ
อันนี้แซวกันเล่นนะครับราคาจริงก็ตามที่บอกไปเลยนะครับ ก็ตู้เปล่าใบละ 3,000 นะครับเป็นงานขอบเหล็กตะแกรงปั๊มหูจับ นี่ครับ ข้างละ2ตัวนะครับ
จับนี้ไม่ขึ้นสนิมนะครับ
โอ้หูจับนี้ไม่ขึ้นสนิมแล้วนี่
จับนี้ไม่ขึ้นสนิม
ไม่ขึ้นสนิมแล้วนี่ใช้แค่ชุบน้ำเช็ดเลย สะอาดครับไม่เอี่ยม โอ้ช่วงนี้พอมีงานไหมครับอาจารย์
ก็ช่วงนี้เงียบๆนะครับ
เงียบๆครับ
ครับ
โอ้
รอ
รอโควิดซา
ลูกค้านะครับรอลูกค้านะครับ
<laughs> รอลูกค้านะครับ
ลูกค้าสนใจก็ ครับ
นะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับเข้ามาได้นะครับผมแต่อย่าเอาโควิดมาด้วยนะครับ <laughs> โอ้อาจารย์มีช่องไหมครับนี่ ยังไม่มีเหรอครับ
ยังไม่มีโอ้ย มีช่อง YouTube อยู่ครับ
มีช่อง YouTube ช่องไหนครับอาจารย์
PEK Sound ครับ
PEK Sound
ครับพิมพ์เข้าไปเลย
แบบนี้เลยบ่ครับ
ครับใช่แบบนี้เลยครับ
โอ้นี่ครับท่านใดที่
ช่องนี้เลย
อยากติดต่อ งานหรือว่าอยากติดตามนะครับนี่ครับพิมพ์ไปใน YouTube นะครับ
ช่องนี้เลย
PEK Sound นะครับพิมพ์ไปเลยนะครับ ก็จะเจอนะครับพี่เป๊กนี่ครับช่างเป๊ก
ครับ
จะอยู่ในคลิปนะครับจะรีวิวตู้ให้ชมนะครับ โอ้วันนี้ผมว่าจะมาฟังเพลงเองนี่ เมื่อวันนี้ผมนี่ นะครับวันนี้ก็นะครับประมาณนี้นะครับสนุกสนานนะครับมารีวิวตู้ลำโพงนะครับพี่เป๊กนะครับ ก็ ที่แกใช้ก็จะเป็น W นะครับใช้เองนะครับกับเสียงกลางนะครับ 1x1 นะครับ โอ้ ทำไงน้อยได้ฟังเพลงวันนี้นี่ โอกาสหน้าป่ะ
ครับโอกาสหน้านะเดี๋ยว
โอ้ <laughs> นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้ามาฟังเพลงนะครับ จะมาในรายการเทสให้ฟังนะครับวันนี้มาในรายการ ทีมงานรีวิวนะครับโอ้คือลืมชื่อรายการวะ โอ้ผมแอบมาแล้วนี่ <laughs> ผมแอบมาได้นี่วันนี้นี่ ครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงตัวนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวให้พี่เป๊กนะครับฝากเบอร์โทรฝากเฟซบุ๊กเลยครับผม
ครับผม สำหรับนะครับลูกค้านะครับหรือพี่น้องชาวเครื่องเสียงของเราสนใจตู้ลำโพงนะครับก็ โทรมาหาผมโดยตรงเลยนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ065นะครับ6581905นะครับ
นะครับผม
065นะครับ6581905นะครับเบอร์เดียวนี่นะครับแล้วก็
เดี๋ยว
Facebook ก็ เป็กทิวเมกซาวนะครับผม
ครับผมเดี๋ยวผมขึ้นให้ครับ
ครับ
เดี๋ยวผมขึ้นให้หน้าคลิปเลยครับผมโอเคครับผมก็ นะครับวันนี้ก็นะครับขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับว่าจะไป รีวิวของใครที่ไหนนะครับเดี๋ยวฝาก ติดตามกันด้วยนะครับก็ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กันด้วยนะครับก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ